เฮ้ย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหัวเราะแล้วทุกคน ไม่รู้เสียงมันมาจากด้านไหนนะครับ เอาแล้ว
หนุ่ม
ถอยป้า อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่รู้ว่าป้าเป็นใครเนี่ย
ช่วยกูทีไอ้หนุ่ม
ป้าเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า
ช่วยกูทีไอ้หนุ่ม
เมื่อกี้ยังพูดกับผมดีเลยทำไมทำมาขึ้นมึงกูละ อะไรของป้าเนี่ย ทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยว ผมมีวิธีนะทุกคน ผมเนี่ยได้เอาไฟแช็กมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟแช็กเนี่ย ให้ยายป้าแกบอกว่าแกเป็นป้านะ นี่ทุกคนไฟแช็กผมเนี่ยจุดติดนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเฟี้ยงไฟแช็กไปให้ป้า ถ้าป้าจุดไฟแช็กผมติด ป้าจะให้ผมช่วยป้าอะไรผมจะช่วยนะทุกคนเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมจะเฟี้ยงลงไปให้มัน โน่นป้าไฟแช็ก นี่ โน่นป้าไฟแช็ก ผมอยากจะรู้เหมือนกัน มันบอกว่ามันปวดหลัง นะครับ ป้าลองจุดไฟแช็กให้ผมดูดิ จุดเลยป้า ผมรอดูอยู่นะ ถ้าป้าเป็นคนนะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วอ่ะ ไฟหน้าผมก็เสียไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าป้าจุดไฟแช็กได้ ผมจะลงไปหาป้า นี่ทุกคน ป้าคนแถวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ จุดดิป้า แน่จริงก็จุดไฟแช็กผมเลยที่ผมเฟี้ยงให้อ่ะ เหมือนยายเหมือนยายป้าแกโมโหเฮ้ย
กูบอกให้มาช่วยกู
ไม่ไป ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับทุกคน คือคืนนี้เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปนั่งห้างต้นไม้กันด้วยนะทุกคนที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ห้างต้นไม้อันเนี้ยเขาเห็นกับผู้หญิงแปลกๆนะทุกคนมีการเดินผ่านกลางคืนด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าห้างอันเนี้ยเขาไม่ได้มานั่งเนี่ยนานมากมากมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกให้ผมเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็ลองเดินตามหาห้าง เขาบอกว่ามันจะอยู่บริเวณชายป่านะทุกคนมันไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่เขาบอกว่าให้ระวังระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะกลางคืน แล้วก็มันจะมีเสียงคล้ายๆคนเนี่ยมาเรียกตลอดเวลาเลยนะเขาบอกว่าห้ามเรียกนะทุกคนถ้าเกิดว่าคืนเนี้ยผมจะลองไปนั่งนะทุกคนถ้าเกิดว่าเจอหรือว่าได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ย ผมจะลองเงียบลองไม่ลองตอบโต้อะไรนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ ปากทางนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินเข้าไปหาห้างที่เขาพูดเนี่ยอยู่ในป่านะแล้วก็ตอนนี้ใกล้มืดแล้วด้วยทุกคนอีกประมาณสักห้านาทีเนี่ยผมว่าน่าจะมืดนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหาห้างกันเลยดีกว่าไปทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเดินมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่พบกับ ห้างที่เขาพูดถึงเลยนะ มันอาจจะอยู่ข้างในป่าลึกก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้มันมันเริ่มที่จะใกล้มืด มากๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะต้องเดินไปหาห้างเนี่ย ให้ไวที่สุดแล้วก็ให้เจอให้เจอก่อนที่ว่าฟ้าเนี่ย หรือจะมืดหรือว่าอะไรที่มันจะตกดินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเดินหาไปเรื่อยๆนะในกล้องเนี่ยอาจจะดูมืดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสถานที่จริงเนี่ย มันยังไม่ค่อยมืดสักเท่าไหร่นะ มันยังพอเห็น นะครับเขาบอกว่าห้างเนี่ยมันเป็นห้างต้นไม้นะครับ เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกทุกคนมันเป็นกิ่งไม้ที่สามารถขึ้นไปนั่งได้นะครับ แล้วก็ห้างเนี่ยมันไม่ได้ลึกสักเท่าไหร่นะโซนข้างนอกด้านโน้นนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรหมู่บ้านแล้วก็มันจะมี ถนนเนี่ยด้วยนะครับมันพอมีรถมีลาวิ่งได้นะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินมา ได้เรื่อยๆสักพักหนึ่งละ เหมือนไม่มีวี่แวว ท่าทีที่ผมเนี่ยจะเจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองวนๆดูก่อนนะเผื่อว่าห้างเนี่ย แล้วก็เหมือนฝนเนี่ยจะตกด้วยนะทุกคนเดี๋ยว หรือว่ามันจะมีสองทางวะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอแบบ เดินดูอีกทางหนึ่งก่อนนะครับ เผื่อว่าผมจะมา หลงทาง ฝนจะตกด้วยตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคงต้องหาห้าง ให้เจอ ไวที่สุดอ๋อนี่ตรงนี้ มันมีทางเลือกเส้นหนึ่งนะทุกคน อ๋อทุกคนครับตอนนี้เหมือนว่าผมมีวี่แววที่จะเจอห้างแล้วนะทุกคนอ่าอย่างนี้เหมือนผมเจอแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนห้างนะครับแล้วก็เราเนี่ยคุยกันดีกว่านะทุกคนผมรู้สึกว่าอยู่บนบกเนี่ยออกมาอยู่ข้างล่างเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าดูท้องฟ้าดิใกล้มืดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้างนะทุกคนไป ก็ทุกคนเอาละครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้อยู่บนต้นไม้แล้วนะครับ คือผมได้อยู่บนต้นไม้เนี่ยประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแล้วทุกคน แต่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆทุกคน แล้วก็มันเป็นที่ที่นั่งสบายมาก แต่ว่ามันติดตรงที่ยุงเยอะนะ แล้วก็ตอนขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้เอาพวกน้ำเอาเสบียงอะไรขึ้นมากินเนี่ยอิ่มแล้วนะครับ ทุกคนตอนเนี้ยเดี๋ยวยังไงคืนนี้เนี่ยผมอาจจะนั่งไม่ค่อยดึกสักเท่าไหร่นะ อาจจะประมาณสักห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับทุกคน ผมก็อยากจะรู้ว่าเสียงที่เขาได้ยินหรือว่าสิ่งที่เขาได้เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนเป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ผมได้กินขนมได้ทานน้ำอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะอยู่เงียบๆหรือว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเผื่อที่ว่ามันมีอะไรเนี่ยผมจะได้แบบไหวตัวทันหรือว่าหาที่หลบภัยให้มันมิดชิดมากไปกว่านี้ อีกอย่างต้องกลัวสัตว์ป่ากลัวอะไรด้วยนะทุกคน ผมก็อยู่พอสูงพอสมควร คือมันไม่มีสัตว์อะไรมาทำร้ายได้นอกจากเสือดาวนะ ที่มันจะขึ้นบนต้นไม้ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างหน่อยนะ ตอนนี้มันก็เริ่มดึกพอสมควรแล้วแต่ยุงมันก็เริ่มหายน้อยลงละ ตอนช่วงหัวค่ำนี่คือยุงเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะ ก็ทุกคนนี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมแล้ว ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนะทุกคน มันก็เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ น่ากลัวเนี่ยในข้างล่างเนี่ย พอได้อยู่นะครับ ก็พอสูง สูงพอสมควรนะ ไม่มีอะไรที่จะขึ้นมาทำร้ายผมได้แน่นอนนะครับ นี่ดูกิ่งต้นไม้ทุกคน ต้นใหญ่มากที่ผมอยู่นี้นะครับ แล้วก็กิ่งเนี่ยใหญ่มากๆ ไม่ต้องกลัวนะ คือกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวยุงนะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หน้าหนาวเนี่ย พวกท้องฟุงท้องฟ้าอะไรแบบเนี้ย มันจะมืดช้าหน่อยนะทุกคน นี่บรรยากาศโดยรวมๆของผมและบนห้างนี่นะครับ ว่าไม่ได้น่ากลัวนะ ผมจะลองนั่งสักถึงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ผมว่าผมก็น่าจะต้องกลับ เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมจะขอนอนแล้วก็เอนหลังเล่นก่อนนะทุกคน ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์นะ ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมนั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้นั่งได้เอนหลังอะไรเนี่ยทุกคน ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลยครับ นอกจากยุงเนี่ยมากวนผมนะทุกคน ผมรู้สึกว่าคลิปเนี่ยผมว่าผมน่าจะต้องกลับหรือเปล่า หรือว่าอะไรเนี่ยมันคือผมไม่ได้ยินเสียงว่าไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกที่จะกลัวเลยนะ เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลองเอนหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นอนลงไปนะทุกคน อย่างน้อยขอหลับสักตื่นหนึ่งก่อน ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ผมรู้สึกว่ามันผมนั่งมาเนี่ยตอนเนี่ยจะสี่ทุ่มอยู่แล้วนะครับ นั่งด้วยเอนด้วย ดิ้นไปดิ้นมาไม่เห็นมีอะไรหรือว่ามีเสียงอะไรสักนิดเลยนะทุกคนนอกจากมีเสียงนกเสียงยุงเนี่ยมาคอยกวนใกล้ๆผมนี่นะครับทุกคน มันผมว่านะมันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวหวือหวาแบบที่พี่เขาพูดนะหรือว่ามันอาจจะยังดึกไม่พอหรือเปล่านี่ก็จะสี่ทุ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวอะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอนหลังแล้วก็ลองปิดกล้องแล้วก็เงียบๆดูเลยนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าไปทุกคน
นม นม นม
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้เหมือนมีเสียงคนเรียกผม
นม
เหมือนมีเสียงคนเรียก เสียงใครเรียกอะ ทุกคนผมได้ยินเสียงคล้ายๆคนเรียกเลยอะ นั่น มีเสียงหัวเราะด้วย เอาแล้วไง
นม
เฮ้ย เสียงใครเรียกอะครับ ทุกคนชัดมากอะเมื่อกี้มัน มันมีเสียงคล้ายๆคนเรียกผมเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะด้วยนะครับตอนนี้ เอาแล้ว ยิ่งเริ่มดึกก็เยอะเริ่มมีเสียงนะทุกคนมันมีเสียงเดินตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ เงียบ จะบอกนะมาใต้ห้างอะ ใต้ห้างมีหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะทุกคน เอาละไง ผมแค่อยากจะรู้ว่ามันคือเสียงอะไรแค่นั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหาที่นั่งดีๆก่อนนะทุกคน มันรู้สึกว่าตอนเนี้ย มันเริ่มจะมีเสียงเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใกล้ๆผมด้วย
นม
ใครเรียกผมอะ มีคนเรียก เดี๋ยว ผมจะลองหาจุดหาทางก่อนนะครับ ใครเรียกผมครับ เฮ้ย ใครอะ เสียงเรียกรอบๆเลยทุกคนตอนนี้
หนุ่ม
นั่น
หนุ่ม หนุ่ม
เสียง เสียงมาจากไหนวะ ทุกคน ก็มีเสียงหมาด้วยตอนเนี้ย นะครับ ไม่รู้ว่ามาจากด้านไหนแค่นั้นเองรอบนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟแล้วก็ลองจะอยู่เงียบๆนะครับ ว่าเสียงเนี่ยมันมาจากไหนแล้วก็ผมจะลองหาตัวให้เจอนะ
หนุ่ม
เฮ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหัวเราะอีกแล้ว
หนุ่ม
เฮ้ย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหัวเราะอีกแล้วทุกคน ไม่รู้เสียงมันมาจากด้านไหนนะครับ เอาแล้ว ใครอะใครเรียกผมอะ
หนุ่ม
ใครอะ
หนุ่ม
เฮ้ย โหทุกคนหมาหอนด้วย ใครวะ ใครอะ
ลงมาช่วยป้าหน่อย
มีอะไรป้ามีอะไร ผมลงไม่ได้หรอกผมอยู่ข้างบนเนี่ย ป้าเป็นใครอะมาจากไหนเนี่ย
ลงช่วยป้าที
แล้วทำไมป้ามาทำไมมีเสียงหมาหอนเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ย
หนุ่ม ลงมาเร็ว
ผมไม่ลงครับป้า ป้าคือใครผมยังไม่รู้จักเลยอะ
ช่วยป้าที
ป้าคือคนที่ไหนอะ เหมือนว่ายายป้าเนี่ยมันกวักมือเรียกผมนะครับ ให้ผมเนี่ยลงไปนะ แต่ผมไม่ลงนะทุกคนผมบอกเลยว่าผมอยู่บนต้นไม้สูงแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าป้าแกเป็นใครนะครับ ผมไม่ลงไปมั่วๆแน่นอนนะครับ
หนุ่ม
ป้า
โอ้ยป้าเจ็บมุมช่วยป้าที
เป็นไรเจ็บอะป้า
ป้าเจ็บ
ทำไมป้ามาทีมีพวกหมาหุ้งหมาหอนอะไรขนาดเนี้ย นั่น เฮ้ย
โอ้ยป้าเจ็บ
เหมือนป้าแกบอกว่าแกเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ป้าอย่ามาใต้ห้างผมนะ
ลงมาช่วยป้าที
ผมไม่มีธุระที่จะต้องคุยกับป้านะครับ ป้าเป็นใครผมก็ไม่รู้
ลงมาสิ
ไม่มาเฮ้ยเดี๋ยวป้าแม่งมาใกล้ห้างละ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เหมือนว่ามันจะมา ใต้ห้าง
หนุ่ม
ป้าหยุดนะ นี่ทุกคน
ช่วยป้าที
ยายป้าหยุด ป้าเป็นใครผมก็ไม่รู้จักมาเรียกความช่วยเหลือจากผมได้ไงอะ
ป้าเจ็บ
เหมือนจะเดินหัวล้ออยู่ใต้ห้างเนี่ย
หนุ่ม
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าป้าเป็นใครเนี่ยป้ามาแบบนี้ผมไม่รู้จักป้าหรอก ป้าถอยไปดีกว่าก่อนที่ผมจะเอาไม้เนี่ย ทำไม่ดีไม่ร้ายกับป้านะครับ ถอยไปดีกว่าป้าผมว่า นะครับ ถอยไปป้า ถอย
หนุ่ม
ถอยป้า อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่รู้ว่าป้าเป็นใครเนี่ย
ช่วยกูทีไอ้หนุ่ม
ป้าเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า
ช่วยกูทีไอ้หนุ่ม
เมื่อกี้ยังพูดกับผมดีเลยทำไมทำมาขึ้นมึงกูละ อะไรของป้าเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวผมมีวิธีนะทุกคน ผมเนี่ยได้เอาไฟแช็กมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟแช็กเนี่ย ให้ยายป้าแกบอกว่าแกเป็นป้านะนี่ทุกคนไฟแช็กผมเนี่ยจุดติดนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเฟี้ยง ไฟแช็กไปให้ป้า ถ้าป้าจุดไฟแช็กผมติด ป้าจะให้ผมช่วยป้าอะไรผมจะช่วยนะทุกคนเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมจะเฟี้ยงลงไปให้มัน โน่นป้าไฟแช็ก นี่ โน่นป้าไฟแช็ก ผมอยากจะรู้เหมือนกัน มันบอกว่ามันปวดหลัง นะครับ ป้าลองจุดไฟแช็กให้ผมดูดิ จุดเลยป้า ผมรอดูอยู่นะ ถ้าป้าเป็นคนนะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วอ่ะ ไฟหน้าผมก็เสียไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าป้าจุดไฟแช็กได้ผมจะลงไปหาป้า นี่ทุกคน ป้าคนแถวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ จุดดิป้า แน่จริงก็จุดไฟแช็กผมเลยที่ผมเฟี้ยงให้อ่ะ เหมือนยายเหมือนยายป้าแกโมโหวะเฮ้ย
กูบอกให้มาช่วยกู
ไม่ไป ป้าขึ้นมึงกูกับผมทำไมอ่ะ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรเลย ผมแค่มานั่งห้างเนี่ย
มาสิหนุ่ม
ไม่ลง มันเดินหัวล้อทุกคน ผมเฟี้ยงไฟแช็กไปให้ป้าก็ไม่จุดให้ผมเห็น มันเดินหัวล้อนะครับตอนนี้ เหมือนมันจะเดินเข้าไปในป่าแล้ว เอางี้ป้าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมก็ไม่ยุ่งกับป้าหรอก ผมแค่มานั่งห้างไม่ได้มายุ่งอะไรเกี่ยวกับป้าเลย ดูกางเกงที่มันใส่ดิ เหมือนว่ามันจะเดิน หลบเข้าไปในป่านะครับ นี่ เห็นป่ะทุกคน เนี่ย เนี่ยเนี่ย อุ้ย ยุงแม่งเยอะ มันเดินหลบเข้าไปในป่าแล้ว ก็ ทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่ายายป้าคนเนี้ยมันคือใคร มันมาเดินหัวล่อ โอ้ย ตอนนี้ลิ้นพันเหมือนกันนะครับ มันมาเดินหัวล้อ ผมนอนอยู่จะหลับจะหลับนะครับ มันมาเดินหัวเราะหลายรอบแล้วรอบแรกไม่เจอตัวนะ รอบเนี้ยมาขอความช่วยเหลือบอกว่ามันปวดหลัง ลงมาดู ให้มันหน่อย ผมจะรู้ได้ไงครับว่าเขาคือใครนะครับ ผมเฟี้ยงไฟแช็กลงไปเมื่อกี้ตรงนั้นอะ ทำไมเขาไม่ไอ้นี่ไฟแช็กผมอะไม่ทำไมไม่ทำให้ผมเห็นอะ ว่าเขาเนี่ยคือคน แล้วก็มีเจตนาดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายายป้าคนเนี้ยเขาคือใครนะทุกคน ผมบอกก่อนเลยนะครับ วิธีการไปในป่านะ คือถ้าเรามีไฟแช็กก็คือแบบว่าเราลองเฟี้ยงให้เขานะครับ ถ้าเขาเนี่ยสามารถอันนี้ไฟแช็กเราได้เนี่ยโอเคนะทุกคนยังพอรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าไฟแช็กเขาเนี่ยเราเฟี้ยงให้เขาแล้วเขาไม่สามารถ คือจุดให้เราเห็นเนี่ย เราไม่ต้องลงไปเลยนะทุกคน ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะครับ อย่างตอนเนี้ยหมาเห่าเยอะมาก ตั้งแต่ยายป้าแกกลับไปเนี่ย เห็นปะหมาเห่า นี่ ผมยังต้องระวังอยู่เลยทุกคน แกเดินเข้าไปในป่านะ นี่ ซอกในป่านั่นเลย ก็ทุกคนครับผมว่านะ คลิปเนี่ยผมไม่น่าจะอยู่นี่อ่ะคืนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะห้าทุ่มแล้ว มันก็ดึกพอสมควรแล้วแล้วก็หมาเนี่ยหอนเห่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ อีกอย่างก็ยุงก็เยอะมาก ผมว่าถ้าผมอยู่ต่อเนี่ยยายป้าเนี่ย น่าจะมารบกวนผมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองเอาพวกหนังกระติกมาหรือว่าลองเอาของอะไรเนี่ยมาโยนให้แกนะ เผื่อว่าแกน่าจะกินนะทุกคน ลองเอาของสดๆหรือว่าเนื้อสดๆนะครับ หรือว่าไก่สดๆอะไรแบบนี้ทุกคนครับ ก็ถ้ายังไงคลิปเนี้ยผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ผมอาจจะต้องเดินทางกลับนะครับ เพราะว่าบนต้นไม้ต้นเนี้ยต้นมันใหญ่ก็จริงนะทุกคน ที่หลับที่นอนเนี่ยคือมันไม่ดีก็มันไม่ work สักเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องหาวิธีลงแล้วก็ต้องถือไม้หรือว่าถืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าปลอดภัยกับตัวผมด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ